เสียงเรียกที่เปลี่ยนชีวิตคุณจะตอบพระเจ้าอย่างไร สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการบทเรียนสะบาโตของเราที่จะนั่งคุยกันศึกษาพระวจนะและแบ่งปันร่วมกัน วันนี้ผมมีพี่แมว
เหมือนเดิม
และก็คุณฟิล์มนะครับที่จะอยู่กับเราในวันนี้เพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องราวคำหนุนใจและประสบการณ์ดีๆนะครับ ก่อนอื่นให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อน เดี๋ยวผมจะอธิษฐานนะ
โอเคค่ะอาจารย์
ครับ โมทนาสาธุการแด่พระบิดา วันนี้เราขอสติปัญญาจากพระองค์ในการศึกษาพระวจนะของพระองค์ ศึกษาเรื่องราวของพระองค์ เพื่อประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ผ่านทางรายการนี้ขอพระเจ้าทรงหนุนใจต่อผู้ที่รับฟังข่าวสารของพระองค์ ให้ได้รับพระพรได้รับการหนุนใจจากพระองค์ด้วยเช่นกัน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน
พระธรรมอพยพเป็นบทที่2ของบทเรียนของเรานะครับซึ่งเป็นบทเรียน
ใช่ค่ะ
เล่มนี้ แต่ว่าเนื้อหาจะอยู่ในบทที่3โอเค ก่อนเริ่มต้นนะครับ เรามาดูใจความสำคัญเนื้อหา ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เดี๋ยวขอพี่แมวช่วยสรุปให้เรานิดนึง
โอเคค่ะเรามาต่อกันนะคะจากบทที่1นะคะที่เราได้เรียนต้นกำเนิดของโมเสสไปแล้วแต่ตอนนี้โมเสสนะคะหลังจากที่เขาได้ทำความผิดเขาก็ได้ออกจากอียิปต์และก็มาอยู่ที่มิเดียนนะคะแล้วก็ได้แต่งงานและหลังจากนั้นเขาก็มีลูกนะคะ2คนนะคะแล้วก็
ครับ
อยู่กับพ่อตาซึ่งเป็นถึงปุโรหิตเลยนะคะการดำเนินชีวิตเขาอ่ะเหมือนกับโอเคแล้วดีแล้วสบายแล้วเพราะว่าเขาก็มีหน้าที่ที่ไปเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะให้กับพ่อตาที่ทุ่งนา
ครับ
นะคะของแต่ละวันแต่มีไฟที่พุ่มไม้ลุกไหม้แต่พุ่มไม้ไม่ไหม้นะคะมันเกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่โมเสสกำลังเลี้ยงแกะอยู่ใช่ไหมคะก็มี พุ่มไม้
เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยน
ลุก
ของการทรงเรียกและการตัดสินใจของโมเสส
ใช่มันทำให้เขาได้ต้องหยุดชะงักใช่ไหมคะจู่ๆมีไฟปุ๊บเขาคงเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เขาก็เลยต้องเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพุ่มไม้นั้น แต่เมื่อเขาเข้าไปในพุ่มไม้นั้นก็มีเสียงนะคะบอกเขาว่าให้ถอดรองเท้า นะคะให้ถอดรองเท้าก่อน
โอเค ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับใจความสำคัญเนาะเรื่องราวที่เราจะพูดถึงในวันนี้เดี๋ยวผมจะเข้ามาสู่คำถามเลยแล้วกันการที่พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์เองต่อโมเสสในนามของพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบมันมีนัยยะหรือมีความสำคัญอย่างไร
ค่ะ โอเคนะคะถ้าเรามองประเด็นนี้ใช่ไหมคะตอนนี้เราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่จะไถ่ประชากรของพระองค์ออกจากการเป็นทาสจากอียิปต์ที่เราเรียนกันเมื่อบทที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ดังนั้นการที่พระเจ้าจะทรงทำการหรือว่าไถ่เนี่ยพระเจ้าก็ทรงต้องการหาทีมงานหรือทีมเวิร์กในการที่จะไปปลดปล่อยคนออกไปนั้นพระเจ้าได้ทรงเลือกโมเสสที่จะเป็นผู้ที่นำให้นำประชากรออกจากอียิปต์ก็เหตุการณ์ตรงนี้ก็คือหลังจากนั้นโมเสสก็เข้าไปหาพระเจ้า
ครับ
แล้วพระเจ้าก็บอกตรัสสั่งให้โมเสสว่าเวลานี้ถึงเวลาแล้วที่โมเสสจะต้องไปนำครอบครัวหรือชนชาติอิสราเอลให้ออกจากอียิปต์ออกจากความเป็นทาสซะและก็จะให้มานมัสการพระเจ้านะคะ
ครับ การที่พระเจ้าตอกย้ำยืนยัน
ยืนยัน
ว่ายังเป็นพระองค์นั้น
ถูกต้องค่ะเพื่อที่จะให้โมเสสได้ความมั่นใจว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเขานะคะ
ครับ
ด้วยความที่ความเป็นมนุษย์ด้วยความที่เขากลัวเขาเป็นใครที่ต้องไปทำหน้าที่นี้นะแต่พระเจ้าก็พยายามยืนยันนะบอกเขาว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของบิดาเป็นพระเจ้าของอับราฮัมยิสฮากยาโคบและอิสอัค
อืม เหมือนเป็นการแนะนำ
และยาโคบแนะนำให้ยืนยันว่า
เราคือพระเจ้าองค์นั้น
ถูกต้องเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเจ้าที่เจ้านับถือนั่นแหละเพื่อที่จะให้เขามีความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเพราะการที่พระเจ้าเลือกเขาเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เขาก็ต้องวางใจด้วยอาจารย์
อืม
เอายกอย่างนอกประเด็นนะเราไปแต่งงานกับใครสักคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
มีความเชื่อและความวางใจกันก่อนไหม
อืม
ประเด็นนี้เหมือนกันพระเจ้าก็ต้องการให้โมเสสเนี่ยได้เชื่อและวางใจรู้จักกับพระองค์ก่อน
ครับ
พระองค์ก็เลยต้องแนะนำตัวเองนะคะแต่ประเด็นคือ
อืม อืม
โมเสสจะยอมรับหรือเปล่า
ครับ คุณฟิล์มคิดว่ามีประเด็นไหนที่เราสามารถประยุกต์เข้ากับชีวิตประจำวันหรือว่าชีวิตส่วนตัวเรามันมีประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้บ้าง
ก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการดำรงชีวิตของเรากับพระเจ้าในเรื่องของความเชื่อ ถ้าสมมติว่าถ้าพระเจ้าอยากจะให้เราทำภารกิจอะไรของพระองค์สักอย่างคำถามก็คือว่าเราจะมีความเชื่อมั่นในพระองค์ขนาดไหนว่าพระองค์จะสถิตอยู่กับเรา หลายๆ ครั้งที่คนเรามักจะกลัวในการที่จะทำอะไรบางอย่าง เพราะคิดว่า ตัวเองไม่มีความสามารถไม่มีศักยภาพในการที่จะทำแต่ถ้าพระองค์มีพระประสงค์ที่จะใช้ให้เราทำในบางอย่าง อันเนี้ยก็คือมันจะวัดถึงความเชื่อระหว่างเรากับพระเจ้าเนี่ยเราเชื่อมั่นในพระองค์ขนาดไหนว่าพระองค์จะทรงนำชีวิตเรา ว่าเราจะสามารถทำในสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราทำได้ไหม ก็ขึ้นอยู่ที่ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าว่าเราเชื่อและไว้วางใจกับพระเจ้าขนาดไหนว่าพระองค์จะทรงนำเราเมื่อพระองค์ต้องการที่จะใช้เรา ค่ะ
บ่งบอกให้เรารู้ถึงว่าพระเจ้ามีทิศทางมีเป้าหมายให้โมเสสในขณะที่โมเสสกำลัง เพลิดเพลินอยู่กับการเลี้ยงแกะการครอบครัวของเขาเนี่ยแต่พระเจ้าเหมือนกับมาเตือนเขามาบอกเขามาเรียกเขาให้เขาเปลี่ยนทิศทาง
ใช่ เปลี่ยนใช่ค่ะ
มันเป็นชีวิตของเราในการที่แบบ เหมือนกับเราไร้เป้าหมายไร้ทิศทางอย่างนี้ไหมมีประสบการณ์การจัดเตรียมของพระเจ้าให้กับ คนของพระองค์ที่เขาลืมเป้าหมายไปแล้วเขาลืมพระสัญญาไปแล้ว เขาลืมการทรงเรียกของพระเจ้าแล้ว
ช่วงเวลาที่เรามีความสุขเราลืมไปว่าเราเข้ามาเชื่อ
อื
ในพระเจ้าน่ะ
ม
เป้าหมายของเราคืออะไร
อ่า
เราก็เชื่อว่าเรารอคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์
อืม
ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมารับเรากลับไปอยู่บนแผ่นดินสวรรค์กับพระองค์แต่เมื่อเรามีความสุขบนโลกนี้บางทีเราลืมคิดไปว่า
ลืมพันธกิจไปเลย
อืม
ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างคือ
ตาม อืม
อ่า
สิ่งที่พระองค์นี้ทรงมอบหมายให้เราทำคือการประกาศข่าวการประกาศงานของพระองค์บางที
อืม
อืม
เราลืมที่จะคิดถึงเรื่องนั้นไปเลยเพราะว่าเรามีความสุขกับชีวิตของเราณตอนนั้นอยู่
อืม
ดังนั้นบางที
ก็กลายเป็นว่ามาจ่อๆเรื่องของการอยู่การกินการใช้ชีวิตการสะสมสิ่งต่างๆในโลก
ของเราเองอืม
ใช่ใช่ค่ะ
เพลิดเพลินไปพี่แมวมีอะไรเสริมไหมจากข้อนี้ตรงนี้
อืม ใช่จากข้อนี้คุณฟิล์มพูดถูกเลยนะคะว่าบางครั้งเราลืมวัตถุประสงค์ของชีวิตของเราในโลกนี้เลยเนาะเพราะว่าเราอาจจะเหมือนที่ว่าเรากำลังมีความสุขใช่ไหมคะว่าเพลิดเพลินกับสิ่งที่ในโลกนี้จนลืมว่าพระเจ้า
อืม อืม ดีมากเลย
ได้ทรงให้เราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรวัตถุประสงค์อะไรสำหรับชีวิตของเราเราลืมไปแต่อันนี้ก็ยังโอเคอยู่นะคะอาจารย์แต่จะมีอีกประเด็นหนึ่งว่าอันนี้เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงความสุขเนาะ
อืม อืม
เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่เขามีความทุกข์อาจารย์
อ่า
อันนี้จะเจ็บปวดมากเลย
มีความอดทนเกิดขึ้นตรงนั้นใช่ไหมพระเจ้าให้เวลา
โอ้โหมัน เขาจะไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำบางครั้งความลำบากทำให้เขาอาจจะทิ้งพระเจ้าไปเลยลืมนึกถึงว่าจริงๆแล้วอ่ะพระเจ้าอยู่ด้วยกับเขาพระเจ้าทรงมีเป้าหมายสำหรับชีวิตของเขา
อืม อื ม
พระเจ้าทรงกำหนดแผนสิ่งที่ดีรอเขาอยู่ก็ได้บางครั้งสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่กับความทุกข์ยากลำบากเนี่ย
ครับ ครับ
พระเจ้ายังอยู่กับเขาพระเจ้ายังอยู่กับเขาพระเจ้าไม่ทิ้งเขาแน่นอน
ครับ อืม
แต่ว่าบางครั้งเวลาที่เขาเผชิญนี่อาจทำให้เขาหลงลืมพระเจ้าได้เพราะความทุกข์ยากลำบากหรือความเจ็บปวดหรืออะไรทำให้เขาลืมว่าพระเจ้าทรงมีวัตถุประสงค์อะไรในชีวิตของตัวเองลืมถึงความรักของพระเจ้าที่เคยมีก็ได้เพราะบางครั้งความทุกข์ยากลำบากความเจ็บปวดเนี่ยบางครั้งถ้ามันนานเกินไปอ่ะจะทำให้เราลืมพระเจ้าลืมวัตถุประสงค์ของเราว่าเราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรได้ด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ ได้ยินพี่แมวพูดว่าเรื่องของความทุกข์ความอดทนเรื่องการทดสอบอะไรต่างๆเนี่ยมันเล็งไปถึงเรื่องของการเตรียมของพระเจ้าไหมพระเจ้าให้โมเสสอยู่ที่นั่นถึง40ปีนะมีประเด็นอะไรบ้างตรงนี้
อ๋อใช่ เราจะเห็นว่าก่อนที่พระเจ้าจะทรงใช้ใครสักคนนะคะในแผนการของพระเจ้าในร่วมของพระองค์เนี่ย
ครับ
พระองค์ไม่ได้ให้ทำเลยทันทีแต่พระองค์จะทรงเตรียมพระองค์จะทรงบอกเราก่อนนะคะในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างยกตัวอย่างของเรากำลังพูดถึงเรื่องโมเสสเนาะ พระเจ้าก็จะเตรียมโมเสสโดยที่ว่าให้โมเสสนี่ได้ไปเผชิญกับการต้องเลี้ยง
อืม
ก่อนที่จะมาเลี้ยงคนเนาะ <laughs> ต้องไปเลี้ยงแกะในทุ่งนาก่อนอาจารย์เพราะว่าเราเห็นว่าพื้นเพของโมเสสเนี่ยเขาเป็นถึงเจ้าชายนะ
อืม
เขาอยู่ในราชวังนะตั้งแต่เราอาจจะ12 ปีคิดดูว่าคนที่อยู่ในราชวังเนี่ยเผชิญกับความยากลำบากนี้มันไหวไหมอ่ะ
ครับ
มีแต่เป็นใช้อำนาจเหมือนกับเป็นพระเจ้าใช่ไหมถ้าเขาเป็นถึงกษัตริย์นะคะเขาจะใช้อำนาจแค่สั่งแค่ชี้ทุกคนทุกคนทุกคนอะไรอย่างนี้ได้แล้วเขาจะเป็นผู้นำที่ดีได้หรือเปล่าด้วยการใช้อำนาจ
อืม อืม ครับ อืม อืม
แต่แทนที่จะเป็นแบบนั้นพระเจ้าให้เขาไปเลี้ยงสัตว์นะคะแล้วก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากเพราะว่าเขาต้องมาดูแลลูกแกะอีกไม่รู้กี่หมื่น
อืมไปเลี้ยงแกะ อ่า ใช่
กี่พันที่รออยู่ในอียิปต์
ครับ
เป้ก็เลยมองว่าอันนี้พระเจ้าก็เตรียมการให้ฝึกด้านจิตใจเขาเหมือนกัน
เรียกว่าเป็นผู้รับใช้ที่ปฏิบัติรับใช้แทนที่จะเป็นฟาโรห์ที่สั่งนิ้วซี
ถูกต้องค่ะ ใช้อำนาจถูกต้องค่ะที่
ใช้อำนาจลงโทษครับ
ช่วงนึงที่ว่าสังหารฆ่าชาวอียิปต์เห็นไหมคะอันนั้นคือความอารมณ์วูวาม
นายงาน ครับ
นะคะแต่การมาฝึกเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้ในทุ่งนา
ทำให้ใจเย็นลง
ใช่ค่ะนี่คือการจัดเตรียมของพระเจ้าอนาคตคุณจะต้องเป็นผู้นำคนนะแล้วคุณจะต้องมีอุปนิสัยยังไง
ครับสุดท้ายอยากจะถามฟิล์มแล้วกันเนาะในความไม่แน่นอนของชีวิตเนี่ยคุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าพระเจ้าสถิตอยู่เรามีคำหนุนใจหรือว่า
ประมาณนี้
มีประสบการณ์ตรงนี้ไหมว่าบางครั้งเนี่ยความไม่แน่นอนในชีวิตเราจะรู้ได้ไงว่าพระเจ้าสถิต
เราไม่รู้อนาคต
เออ
เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะมนุษย์ที่เป็นคนบาปจะหาสิ่งที่ยึดมั่นในจิตใจหาสิ่งที่คิดว่าอะไรคือความแน่นอนในชีวิตทุกคนแสวงหาแต่ในฐานะคริสเตียนเนี่ยเมื่อเรามีความเชื่อเราติดตามเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า
อืม
แน่นอนว่าเราจะ
อืม
อาเมน
ได้อยู่กับพระเจ้าแล้วก็เมื่อพระองค์เสด็จมาเราจะได้อยู่
โอเค
ครับ
เราจะได้ไปกับพระองค์
อืม
ครับประสบการณ์ทำให้เรามั่นใจทุกวันทุกครั้งเนาะที่พระเจ้าทรงเติมเต็มให้เรามั่นใจจากประสบการณ์ที่ผ่านมา จนในที่สุดพระเจ้าจะตอบหรือไม่ตอบคำอธิษฐานของเราเราก็มั่นใจว่าพระองค์มีอยู่
ยังใช่ค่ะใช่
พระองค์สถิตอยู่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันแน่นอนเลยว่าเราไม่สามารถปฏิเสธได้ในการทรงมีของพระองค์ทรงสถิตของพระองค์
ทรงสถิตอยู่
เพราะเรามั่นใจจากอดีตที่พระองค์ทรงดูแลเราเวลาเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเรารู้เลยว่าพระเจ้านำมายังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ครับผม
อืม
โอเคครับขอบคุณที่เราได้เข้าใจว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระสัญญาของเราเนี่ย ทำให้เรามั่นใจว่าพระองค์ทรงเรียก โมเสสอย่างมั่นใจเนาะมาสู่คำถามที่2นะครับคำถามที่2ทำไมความอ่อนน้อมถ่อมตนและความรู้สึกไม่คู่ควรของโมเสสจึงสำคัญต่อการรับใช้พระเจ้า
อืม
เป็นหัวใจสำคัญในการรับใช้พระเจ้าอย่างไงอยากฟังความเห็นจากพี่แมวก่อน
ถ้าพูดถึงความถ่อมอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะในการเป็นผู้นำนะคะมีความสำคัญเพราะว่าบางครั้งความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยทำให้เราที่จะฟังผู้อื่น
ครับ
พึ่งพิงมากขึ้นนะคะยิ่งในเหตุการณ์นี้นะคะเราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงต้องการที่จะให้ เราเป็นคนถ่อมเพราะว่าพระเจ้าต้องการที่จะใช้เรา
อืม
ให้ทำตามแผนพระประสงค์ของพระองค์ไม่ใช่ตามแผนของเราหรือของเราแต่ถ้าโมเสสเป็นคนที่ไม่มีความถ่อมเลยเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าตัวเองทำได้
ครับ ครับ อืม
เขาก็จะไม่ยอมฟังในสิ่งที่พระเจ้าบอก
ครับ
สิ่งนี้เราเห็นได้จากชีวิตของฟาโรห์เห็นไหมคะในที่ของฟาโรห์ถ้าเราอ่านในบทต่อไปเราจะเห็นว่าความที่เชื่อมั่นตัวเองความหยิ่งในตัวเองที่มีความถ่อมเป็น
ฉันเป็นเทพ
เป็นเทพใช่
พระเจ้าเป็นใคร
ถูกต้องประมาณนั้นแหละค่ะอาจารย์
ครับผม
นี่คือจุดดีของโมเสสในการที่พระเจ้าได้ทรงใช้โมเสสเพื่อที่จะยอมทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำเพราะว่าแผนของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นแผนที่ดี
ครับ อืม
แผนที่ไม่มีวันล้มเหลวนะคะเป็นแผนที่เชื่อถือได้แต่ว่าแผนของมนุษย์อาจจะล้มเหลวได้เพราะว่าความคิดของมนุษย์กับความคิดของพระเจ้ามันต่างกันนะคะ
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นพระเจ้าถึงอยากจะให้เรานะหรือว่าโมเสสมีความถ่อม
ครับ
เพื่อที่ทำตามแผนของพระเจ้าเพื่อแผนของพระเจ้าก็จะสำเร็จ
ครับ
นะคะประมาณนี้
ก็คือว่าการรู้สึกไม่คู่ควรเป็นจุดเริ่มต้นของการพึ่งพาในพระเจ้า
ของความถ่อมใช่ค่ะอาจารย์ ถูกต้องค่ะว่า
แทนที่จะพึ่งพาในตัวเอง
ใช่ว่าฉันทำได้เพราะว่าถ้าเราดูตรงนี้นะคะที่โมเสสมีความรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรเพราะอะไรพระเจ้าให้เขาเป็นถึงผู้นำที่จะนำชนชาติอิสราเอลอะไม่รู้กี่หมื่นกี่ล้านคนใช่ไหมคะต้องออกจากประเทศนะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นใครอะ
ครับ อืม
เขาจะคู่ควรกับตำแหน่งนี้เหรออะไรอย่างนี้ และที่สำคัญเราเห็นว่าเขาอาจจะขาดความมั่นใจอาจารย์ที่จะนำขนาดนั้นนะเนาะประมาณนี้นะความคิดของพี่แม่แบบนี้
ครับ อยากจะถามฟิล์มบ้างเรื่องของความรู้สึกดีไม่พอประเด็นเมื่อกี้นี่คือความถ่อมใช่ไหม
ความถ่อม
เขารู้สึกว่าถ่อมเขาอยากจะติดสนิทพึ่งพาในพระเจ้า
พระเจ้าว่าคือไม่คู่ควร
แต่ สำหรับคนที่เขารู้สึกเขาดีไม่พอกับงานนั้นหรือว่ารู้สึกว่า
ไม่เหมาะสม
ตัวเองนั้นอาจจะทำไม่สำเร็จเรามีแนวทางหรือว่ามีมุมมองที่จะหนุนใจพี่น้องยังไง
ความรู้สึกไม่คู่ควรอาจจะมาพร้อมกับความรู้สึกไม่มั่นใจด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยคือ
กับงาน
กับงานใช่ด้วยความที่อาจจะเป็นบุคลิกส่วนตัวที่พอเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรเราก็จะไม่มั่นใจในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายที่จะทำอะไรประมาณนี้
ฉันเป็นใครมีใครอีกไหม
มีใครที่ทำได้ดีกว่าอาจจะพอความไม่คู่ควรเสร็จปุ๊บมันก็จะนำมาสู่ความถ่อมตัวจริงๆแล้วเขาอาจจะสามารถที่จะทำได้แต่ด้วยความที่เขาไม่รู้ศักยภาพของตัวเองหรือหลายๆครั้งที่เรามักจะได้รับคำถามว่าตารางคุณมีตารางอะไรบ้าง
ที่จะ
อืม
บางคนหาตัวเองไม่พบว่าตัวเองทำอะไร
อืม
ได้ทำอะไรถนัดเมื่อพูดถึงความ ไม่คู่ควรเนี่ยก็คิดว่าถ้าเรามีการให้โอกาส หนุนใจให้กำลังใจสำหรับคนที่เขาบอกฉันไม่คู่ควรฉันไม่ดีพอบางทีถ้าเราให้โอกาสเขาถ้าเขาได้รับโอกาสเขาอาจจะค้นพบตัวเองเขาจะรู้ว่าอ้าวจริงๆแล้วฉันถนัดในเรื่องนี้แต่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะก็คิดว่าการคู่ควรกับความ ไม่มั่นใจและการถ่อมตัวนี่คือมันใกล้กันมากเลย
เป็นการเปิดโอกาสให้คนได้ทำให้เขารู้จักตัว
เปิดโอกาส ใช่
ใช่
เอง
ใช่
ให้กำลังใจ
บางทีเขาไม่รู้จักว่าตัวเองเหมาะสม
เขาไม่รู้ค่ะ
พระเจ้ามองไม่เหมือนมนุษย์มองใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
เรามองภายนอกแต่พระเจ้ามองที่จิตใจมองที่ความถ่อมของเขา
ของมนุษย์ ต้อง
มองที่ว่าเขาจะนำคนของพระเจ้าไปยังไงเนาะในอนาคตต่อไปครับผม
เห็น ใช่ประมาณนั้นนะคะอาจารย์ใช่เพียงแต่เหมือนที่ฟิล์มพูดถูกเลยเขาอาจจะมีความไม่กล้าพอเลยหรืออาจจะคนอื่นอาจจะดีกว่าไหม
ค่ะ แต่พระเจ้ามองเห็นนะพระเจ้ามองเห็นจิตใจเมื่อพระเจ้าเลือกใครเนี่ยพระเจ้ารู้แต่มนุษย์ไม่รู้ค่ะ
ถูกต้อง รู้
สุดท้ายก็นำไปสู่การพึ่งพาในพระเจ้า
ถูกต้องค่ะประมาณนั้น
เหมือนกับภาชนะที่ยังไม่เต็มเหมือนนักเรียนที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่ง
อืม
ก็จะต้องแสวงหาต้องค้นคว้ามากขึ้นเนาะแต่จะนำไปสู่การกดดันตัวเองไหม
<laughs>
โอเคครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญเนาะในการที่เราจะเข้าใจนะครับว่าความไม่คู่ควรเดี๋ยวกลับมาสู่เนื้อหาของประวัติศาสตร์นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องโมเสสเขามีข้ออ้างยังไงเกี่ยวกับเรื่องของความไม่คู่ควรอย่างเงี้ย พี่แมม
อืม ความไม่คู่ควรของเขาเหมือนที่เราคุยกันครั้งแรกนะเนาะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นใครใช่ไหมอาจารย์ที่จะทำตำแหน่งนี้นะคะแล้วก็เขามีคำถามกับพระเจ้าอีกด้วยนะคะว่าแล้วถ้าเข้าไปตรงนี้เนี่ยแล้วเขาไปบอกอิสราเอลเนี่ยว่าพระเจ้าที่ให้ใช้มาพระเจ้าเป็นใคร
ครับ
เป็นผู้ใด นะคะ
อืม
ซึ่งประเด็นนี้มันทำให้ความกลัวในตัวเองข้อสงสัยในตัวเองหรือความไม่มั่นใจกลัวว่าจะทำไม่ได้
อืม
กลัวว่าจะล้มเหลวเพราะว่าพระเจ้าแต่งตั้งเราให้เรามานำพวกท่านออกจากอียิปต์
ครับ
แล้วถ้าเกิดเจอคำถามว่าพระเจ้าเป็นใครแล้วเราจะตอบว่ายังไงมันเกิดความกลัวความไม่มั่นใจในตัวของโมเสสขึ้นมานะคะแต่ก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่าโมเสสก็ด้วยความที่เขากลัวหรือเขาไม่มั่นใจเขาก็ถามคำถามกลับไปหาพระเจ้าว่าจะให้ตอบยังไงและพระเจ้าก็ตอบเขาทุกอย่างเลยนะคะให้ตอบว่าเราเป็นซึ่งเราเป็นและเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบด้วยให้บอกเขาตามนั้นนะว่าเราเป็นซึ่งเราเป็นความที่ว่าโมเสสนะคะอาจจะขาดความมั่นใจขาดความกลัวอีกก็ยังมีคำถามกับพระเจ้าอีกบอกว่า
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
เขาเป็นคนพูดไม่เก่ง
ครับอืม
ก็เหมือนกับว่าเขายังไม่รู้ศักยภาพของตัวเองว่าโอเคไม่ได้พูดไม่เก่งแต่พระเจ้าก็มองว่าเขาต้องมีอะไรที่ซ่อนอยู่ใช่ไหมคะที่จะเอาตรันนั้นออกมา
ครับ จริงๆเขาพูดเก่งไหมหรือว่าเขาพูดไม่เก่ง
จริงๆถ้ามองดูแล้วนะ
เหมือนปากที่ไม่เข้าสุนัตอะไรนะที่เขาพูดใช้เขาอ้างว่าตัวเองยังไม่ได้
ยังไม่
ยังไม่ได้การชำระหรือว่าการเข้าสุนัต
ยัง ใช่เขาอาจ
ยังพูดไม่คล่อง
จะขาดความมั่นใจหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนที่น้องฟิล์มบอกเขาพูดคำไหนก็โดนตีกลับมาเหมือนที่จะไปบอกเขาว่าเอ้ยท่านเป็นจำได้ไหมคะที่เขาฆ่าชาวที่เขา
อืม ครับ เข้าในงานของ
ในงานชนชาติของเขาที่เขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันอย่านั่นกันแล้วเขาบอกว่าเหมือนกับ
ใน ในงานทาสแรงงานทาสอืม
ท่านเป็นใครมาพิพากษาเราทำไมใครแต่งตั้งอาจจะโดน
เออ
feedback ตำหนิกลับมาเขาก็เลยขาดความมั่นใจตรงนั้นก็ได้
อืม ครับ
จะไปพูดนี่เขาจะฟังมันหรือเปล่าเขาจะเชื่อหรือเปล่า
เสีย self ไปเลย
เสีย self ไปเลย <laughs> ทำให้รู้สึกว่าฉันไม่อยากจะพูดแล้วนะเพราะพูดแล้วมันไม่ถูกอ่ะ
<chuckles> อืม ครับ
ไปห้ามสักคนหนึ่งก็ไม่ได้นั่นแหละคือสิ่งประเด็นที่เขาบอกว่าเขาพูดไม่เก่งแต่เราก็เห็นว่าเนาะ
ครับ
เขาอ้างอะไรต่อไปอีกเขาก็มีอีกแต่สุดท้ายพระเจ้าก็จะจัดเตรียมคนให้
พระเจ้าบอกว่าใครเป็นคนสร้างปาก ใครเป็นคนสร้างปากใครเป็นคนให้ปากมนุษย์ที่จะพูด
พระเจ้ากำลังบอกให้เห็นว่าพระเจ้าทำได้
แต่สุดท้ายยังไงพระเจ้าส่ง
มายังอาจารย์
ยังไม่ถึงใช่ไหม <chuckles>
พระเจ้าตอบคำถามยังมีคำถามหนึ่งยังมีคำตอบหนึ่งที่เขาเลี่ยงอ่ะที่แสดงความไม่มั่นใจก็คือว่าอะไรรู้ไหมว่าใช่ ไม่เหมาะสมเห <laughs> มือนไม่คู่ควรใช้คนอื่นเถอะ
อืม อ๋อใช้คนอื่นไปเถอะ
นั่นคือคำตอบสุดท้ายใช่ยืนยันกับพระเจ้าเลย
ยืนยันไปเลยใช่ไหม สุดท้ายก็คือเหมือนก็ไม่อยากจะปฏิเสธแบบเบื่อเข็ดแล้วไม่เหมาะสมไม่อยากยุ่งแล้ว
<laughs> จะปฏิเสธคือไม่เหมาะสม ไม่คู่ควร อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
ครับผม
ไม่เหมาะสมไม่คู่ควรให้คนอื่นไปเหอะให้คนอื่นทำเหอะอะไรอย่างนี้จ้ะประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับก็ขอบคุณครับสำหรับคำถามนี้ก็คือนำไปสู่ความนอบน้อมถ่อมตัวเป็นคุณสมบัติอย่างดีของผู้รับใช้ของพระเจ้า
ค่ะ
นะครับในการที่เรา
ให้คนอื่นก่อน
ให้โอกาสคนอื่นก่อน <chuckles> คือเรามองที่ <chuckles>
ให้คนอื่นที่เหมาะสมให้คนที่ดูดีกว่า เสียสละเสียสละให้เขาทำก่อนอะไรเพราะเขาดูดี
เขาอาจจะไม่ได้มองที่ผลประโยชน์อะไรไม่ได้มองที่ตำแหน่งแต่ว่าอยากจะให้งานของพระเจ้ามันเดินไปให้ดีก็ได้
ใช่ โอ้ไม่ได้ คงจะไม่ได้อยู่ในถ้าพูดถึงโมเสสตรงนี้ตำแหน่งนี้คงไม่ได้อยู่ในหัวของโมเสสแน่นอน
ครับ
ถ้ามีนี้เขาคงดีใจเนาะ ที่เป็นผู้นำไงได้โอ้โหใช่ไหมนำคนไม่รู้กี่หมื่นอ่ะโอ้โห
อืม
อะไรอย่างนี้แต่ว่าคิดว่าที่เขาพยายามเลี่ยงปฏิเสธนี่เขาความที่อยากจะนั้นคงไม่มีค่ะอาจารย์นั่นคือความถ่อ
ครับ ครับ
มที่พระเจ้ามองเห็นอย่างแท้จริง
ก็คือความถ่อมไม่ใช่เป็นอุปสรรค
นะ
แต่เป็นคุณสมบัติในการเป็นผู้รับใช้
เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งแต่ก็ต้องขจัดความถ่อมที่ไม่มานำไปสู่ความกลัว
ลังเล ครับความกลัว
<laughs> หรือความไม่มั่นใจ
ครับ
อะไรอย่างนี้ค่ะอาจารย์
เรามาเข้าสู่คำถามสุดท้ายความสำคัญของการรู้จักพระนามของพระเจ้าเมื่อกี้นี้พี่แมวกำลังจะเข้ามาสู่เรื่องของพระนามของพระเจ้าในการยืนยันว่าพระองค์เป็นใครมันมีความสัมพันธ์
ใช่
มีความทำให้เกิดความมั่นใจยังไง
ให้กับโมเสสใช่ใช่
กับโมเสส
นี่คือการที่รู้จักพระนามของพระเจ้าเนี่ยสำคัญที่สุดเป็นการยืนยันนะคะให้ได้รู้ว่านี่คือพระนามของเราเราเป็นพระเจ้าเราเป็นซึ่งเราเป็นคำว่าเราเป็นซึ่งเราเป็นนั่นแสดงว่า ไม่ตาย
ครับ
เป็นพระเจ้าที่ยังทรงมีชีวิตอยู่เคลื่อนไหวได้และสามารถที่จะทำอะไรก็ได้
ครับ
นะคะและที่สำคัญก็คือว่าพระองค์นี้เนี่ยยังบอกอีกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษ
อืม
โมเสสอาจจะยังไม่เคย
อยู่ตั้งแต่เมื่อวานอนาคตปัจจุบันและ
ใช่ใช่ไม่รู้กี่รุ่นใช่ไหมอาจารย์ตั้งแต่
อดีตปัจจุบันอนาคตนะ
ที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าของอับราฮัมมาถึงพระเจ้าของ
ครับ อืม
อิสอัคพระเจ้าของยาโคบและพระเจ้าของโยเซฟอีก
อืม
แต่ในรุ่นของเขานี่เขาอาจจะยังได้ยินแต่สิ่งที่พ่อแม่เล่าให้ฟัง
ครับ
ว่ามีพระเจ้า
อืม
แน่นอนว่าตรงนี้ต้องถูกเล่าจากพ่อแม่แน่นอนพระเจ้าเป็นพันธสัญญาของพ่อแม่ที่รอการปลดปล่อยนะคะเห็นพระพันธสัญญาของพระเจ้าที่จะให้เขาไปอยู่อียิปต์ถึง400ปีพี่เราก็เลยมองว่า
ครับ อืม ครับ
อาจจะเป็นการเล่าสู่รุ่นต่อรุ่นต่อมาว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะมาปลดปล่อยเดี๋ยวพระเจ้าจะมานำเราออกไปสู่แผ่นดินตรงนั้นแห่งพันธสัญญาก็ได้หลังจากนั้นพระเจ้าถึงพยายามออกมาแสดงให้โมเสสได้รู้จักพระเจ้าอย่างจริงๆว่า
อืม ครับ อา ครับ อืม
เราเป็นคนนั้นแหละอะไรอย่างนี้เพื่อให้โมเสสจะได้ไม่กลัว
ครับอืม ครับ
เพื่อให้โมเสสจะได้เชื่อและให้โมเสสได้วางใจในพระเจ้า
ครับอืมขอบคุณครับเดี๋ยวเราขอถามคุณฟิล์มหน่อยว่าเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์เมื่อกี้พี่แมวบอกว่าเหมือนกับถูกเล่ามา ไม่ได้ประสบการณ์ส่วนตัว
ใช่ค่ะ
การมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว สำคัญยังไง เนาะแทนที่เราจะรู้จักแค่ชื่อพระองค์หรือว่ารู้ว่าพระองค์เคยมีอยู่
มีความสำคัญนะ
แต่ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรากับพระเจ้าเนี่ย
สำคัญยังไง
มันมีมุมมองยังไงมีความสำคัญยังไงบ้าง
ถ้าเรารู้จัก ใครสักคนแต่ว่าเราไม่มีความสัมพันธ์กับเขาเราจะรู้จักเขายังไงอะคะ
อืม เหมือนกับเรามีเพื่อน
รู้แต่ชื่อรู้แต่ชื่อ
ใช่รู้แต่ว่าเขาเป็นใครแต่ว่าเราไม่มี
อืม
connection หรือไม่มีความสัมพันธ์กับเขาเลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่คือแน่นอนว่ามันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างเหินหรือแบบ
อืม
รู้แต่ชื่อ
ไกลกันมากไม่รู้จักดังนั้นคิดว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้านี่มีความสำคัญยังไงคือมากเพราะมันจะส่งผลต่อความเชื่อของเราความไว้วางใจของเราที่เราจะมีให้กับพระเจ้า
อืม อืม ครับ อืม
ดังนั้น
ใช่
คิดว่าโมเสสเนี่ยเขาน่าจะ
มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า
มีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้นก็เลย
พระองค์เป็นใครนะอะไรเงี้ยอยากจะรู้จักมากขึ้น
อยากจะรู้จักกับพระองค์มากขึ้น
อืม
จริงๆก็อย่างที่บอกคือเขาอาจจะแค่ได้ฟังเป็น
ใช
บรรพ่บุรุษเล่ามาหรือพ่อแม่เล่ามาแต่เมื่อเขาได้มาเจอกับ
อืม
เห็น
พระเจ้า
มาสัมผัสโดยตัวเองเลยนะ
เขาก็อยากจะรู้จัก
ได้ยินเสียง
กับพระเจ้ามากขึ้นอยากจะมีความสัมพันธ์มากขึ้นเขาก็เลยพยายามที่จะถามพระเจ้าว่า
อืมอืม
พระองค์เป็นใครแล้วข้าพระองค์เป็นใคร
องค์เป็นใคร
อ
อะไรแบบนี้คิดว่าน่าจะเป็นการที่เขาอยากจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้นเ
ืม
ครับ
พื่อสร้างความมั่นใจให้กับเขาและพระเจ้าก็พยายามที่จะบอกเขาว่าพระองค์เป็นใครด้วยเช่นกัน
ค่ะ
เหมือนกับ คนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าเนาะเขาก็ได้ยินเสียงเขาได้ยินชื่อพระเจ้าตลอดแหละ
เหลือแต่ชื่อ ชื่อเน้นชื่อ
ได้ยินชื่อทุกอย่างเหมือนที่เราได้ยินแต่เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์เหมือนกับเรา
ค่ะ ใช่
ดังนั้นบางทีหลายๆเหตุผลเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจเนาะ
ค่ะ
ดังนั้นการมีสัมพันธ์สภาพกับพระเจ้าโดยตรงเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ครับผม ดังนั้นความกังวลว่าพระเจ้าไม่สนใจปัญหาของเรา
อืม
เป็นยังไงตรงนี้ ถ้าเกิดการที่เราได้สัมผัสกับพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้ามีพระชนอยู่
ความอะไรนะคะอาจารย์
พระองค์มีจริงพระองค์มีชีวิตพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่
อืม
จะช่วยให้เรามั่นใจในเรื่องปัญหาเรายังไงพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งผู้ที่มีชีวิตเนาะเป็นพระเจ้าผู้มีชีวิตอยู่
เรา ใช่ค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าถึงอยากจะให้เรามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวด้วยเพื่อว่าเมื่อเวลาที่เรากำลังเผชิญกับสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจแต่ถ้าเรามีความมั่นใจในพระเจ้าเรารู้จักพระเจ้าเพราะเราเคยผ่านประสบการณ์ความสัมพันธ์ว่าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่และพระเจ้าเคยช่วยเหลือเรามันก็ทำให้เราเนี่ยมีความไม่กลัวเวลาที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่แน่นอนเพราะเรารู้จักพระเจ้าของเราแล้วจากผ่านจากประสบการณ์ที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราคุยเรื่องของโมเสสใช่ไหมคะที่พี่บอกว่าเขารู้จักพระเจ้าพระเจ้าก็บอกให้เขาเป็นใครและต่างคนต่างมีความสัมพันธ์เริ่มสำคัญกันละหลังจากนั้นเมื่อต้องเผชิญกับความกลัวเขาก็จะไม่กลัวแล้วเพราะเขามั่นใจว่าพระเจ้าอยู่ด้วย
ครับ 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 พระองค์ทรงชนอยู่
เพราะความสัมพันธ์ใช่
พระองค์ทรงพระชนอยู่
ใช่จากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันเรียนรู้จักกันใช่ไหมคะนั่นแหละจะทำให้ใจเขาเนี่ยแหละที่จะมีความเชื่อความไว้วางใจในพระเจ้าดังนั้นเมื่อเผชิญกับสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะหรือว่าไม่เข้าใจหรือความยากลำบาก
ครับ ครับ
เขาก็สามารถที่จะยังผ่านสถานการณ์นั้นได้เพราะว่าพระเจ้าทรงนำอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
คือความเชื่อวางใจแต่ตามมา
ครับขอบคุณครับสำหรับคำตอบเนาะ ทำให้เราส่งต่อไปถึงตอนต่อไปที่ว่าเขากำลังจะเดินทางละ
อืม อ่า
เขามั่นใจละเขารู้ละ
จะเจออะไรมั่ง
พระเจ้าเรียกเขาเขามั่นใจในการเรียกละ
<laughs>
เขาเห็นพระเจ้าละรู้จักพระเจ้าละ ตอน
เจอปัญหาใช่ไหมจะเป็นยังไง
เป็นยังไง <laughs> พอเริ่มทำงานจริงจะเป็นไง
อ่า
น่าเรามาดูด้วยกันในตอนต่อไป
พอเจอปัญหาแล้วยังจะเป็นยังไง
ครับ
น่าตื่นเต้นนะคะอืม
โอเคครับอยากจะฝากข้อพระคัมภีร์ตอนท้ายว่าพระเจ้านั้นทรงเรียกเราในวันนี้คือพระเจ้าองค์เดียวกับผู้ทรงสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาของพระองค์ตลอดกาล
เอเมน
ในอดีตนะตั้งแต่ในอดีต
อืม
ยอมรับการทรงเรียกของพระองค์อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปตลอดกาลและนำไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าก็อยากจะขออ่านในพระธรรมอพยพบทที่3ข้อที่6บอกว่าแล้วพระองค์ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าของบิดาเจ้าคือพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ โมเสสเอาหน้าซ่อนไว้เพราะเขากลัวที่จะมองพระเจ้า
อืม
นะครับมาพบกันใหม่ ในตอนต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ